ครับผม ก็วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตหน้างานที่ อำเภอจอมทองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับผมก็เป็นบ้านของพี่ธัญญานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ เรียกว่า เป็นภูเขาลูกเล็ก ๆ นะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ที่บ้านเราตั้งเนี่ยก็คือสุดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลงไปอีกฝั่งแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับที่เราเห็นจะเป็นเขา ของดอยอินทนนท์นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็อำเภออยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่พื้นพื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะสูงพอสมควร ฝั่งนี้เป็นอำเภอ อำเภอฮอดนะครับ อีกประมาณ เก้าหรือสิบโลนะครับ ผมนู่นถนนอยู่ไกลมากนะครับโอ้รถวิ่งนะครับ อยู่ไกลอยู่ ตอนนี้เราก็มาตั้ง บ้านนะครับ ขนาด ห้าจุดห้าคูณแปด เมตรนะครับ ของพี่ธัญญานะครับผม ก็ตอนนี้ทีมงานนะครับได้ทำการยกบ้าน ขึ้นนะครับ ในระดับที่ลูกค้าต้องการคือหลังนี้นะครับ สองเมตร ถ้าเป็นจากพื้นดิน สองเมตรสี่สิบ นะครับผม ก็หลังนี้เป็น เสา สิบสอง ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดู ผลงานของทีมงานเรากันนะครับ ตอนนี้ก็ยกตัวบ้านขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พอยกตัวบ้านนะครับ ก็มีการถ่ายระดับเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการทำงานนะครับในพื้นที่ที่ ลาดเอียงนะครับ ไม่เสมอกันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับผม ในการถ่ายเทนะครับ ระดับจับระดับนะครับผม ตอนนี้นะครับเทปูนนะครับ ตรงนี้ปูนที่เราเห็นนะครับ เราจะเทเป็นโอบเสานะครับ ตรงนี้เนี่ย สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็มีขึ้นมาอีก อ่า ยี่สิบ เซนจะเป็นดินนะครับผม ตรงนี้โอบเต็มนะครับ สี่สิบ เซน พื้นที่ด้านบนนะครับของพี่ธัญญาเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านข้างดีกว่านะครับ จะได้ชัด พื้นที่นะครับ ตอนนี้จากพื้นดินถึงตัว คานล่างสุดจะอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ นะครับ ตอนแรกพี่ธัญญาบอกว่าให้ ให้เอาลงหลุมแค่ สี่สิบ เซนนะครับ แต่พอดีเรามาดูพื้นที่หน้างานแล้วนะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่าอยู่บนยอดนะครับผมก็ว่าได้ค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ กับพี่สาวนะครับ ซึ่งเป็นผู้ติดต่อประสานงานนะครับ ว่าให้เอาลงหลุมในหกสิบ เซนนะครับผมแต่เราเทปูนใน สี่สิบ เซนเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนเราจะอัดเป็นดินนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับสี่เสาต้นหลังนะครับ ก็ทำการกลบปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็เหลือสี่ต้นหน้านะครับ ตอนนี้รอแห้งนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเช็คระยะหลุมนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวระเบียงข้างนะครับ เข้ามาประกบนะครับ เราจะทำให้เสร็จก่อน ช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ก็คุยกันกับทีมงานว่าวันนี้เราจะ ต้องได้ติดตั้งบันไดนะครับ เพราะว่า กลางคืนนะครับอ่าก็จะมีลมนะครับตอนกลางคืนค่อนข้างจะ แรงนิดนึงอยู่นะครับผม นี่นะครับด้านล่างก็จะประมาณนี้นู่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางที่เราขึ้นมากันนะครับ เรียกว่าขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่าชันนะครับ เพราะว่าหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์ด้วยนะครับ น้ำหนักของรถนะครับที่ขึ้นมาก็เรียกว่า สิบสองตันนะครับสำหรับตัว ตัวบ้านนะครับที่มีสุขภัณฑ์นู่นนะครับซอยที่เราขึ้นมาจะอยู่ตรงนู้นข้างล่างเลยนะครับนี่จะเป็นบ้านพี่สาวของพี่ธัญญานะครับ ก็ความสูงจะประมาณนี้นะครับตอนนี้ พอขึ้นมานะครับก็จะเป็นยอดตรงนี้เลยนะครับเราก็มาติดตั้งบ้าน ให้ลูกค้าตรงนี้นะครับตอนนี้รั้วยังไม่เสร็จนะครับรอบนอก ก็นี่เป็นชุดบันไดนะครับที่เราจะติดตั้งในวันนี้นะครับผมชุดบันไดชุดแท่นบนนะครับ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับฝั่งนี้ ตอนนี้ก็เหลือเสาที่จะติดตั้งภายในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกต้นนะครับก็มีตัวระเบียงข้างสี่ต้นแล้วก็มีแท่นหน้าอีก สองต้นนะครับ เสาเป็นเสาหน้าหกนะครับสำหรับหลังนี้เสาหน้าหกยาวสามเมตร บ่า ผมคุยกับลูกค้าว่าเอาสามสิบเซนนะครับเพราะว่า เราต้องการความแข็งแรงนะครับบ่าตรงนี้นะครับ บ่าตรงนี้ครับเราประกบสามสิบเซนนะครับยาวพิเศษเลยสั่งพิเศษ หนักมากนะครับสำหรับเสา เราคิดว่าเสาหน้าหกนิ้วเนี่ยจะไม่หนักนะครับแต่ ปรากฏว่า ทางร้านเสานี่ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับหัวไม่มีแตกเลยนะครับปกติเนี่ย ถ้าเรารัดตัว หัวเสาเนี่ยบ่าเสาแรงเกินไปเนี่ยอาจจะมีการแตกได้นะครับผม ก็มองนี้ค่อนข้างสูงนะครับแต่วิวข้างบนเนี่ยผมยังไม่ขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้คงจะได้ขึ้นตอนเย็นนะครับทีมงานบอกว่าจะ ช่วยกันทำให้มัน ประกอบโครงสร้างให้เสร็จนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของลมแล้วก็บริเวณที่ ติดตั้งบ้านนะครับ ค่อนข้างจะโล่งแล้วก็รับลมมากเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ วิวสวยมากนะครับสำหรับตัว บ้านนะครับพอขึ้นไประเบียงก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับระเบียงฝั่งนี้ก็หันหน้าออกถนนเลยนะครับบันไดอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีหลังคานะครับเมตรยี่สิบปิดบันไดเรียบร้อยนะครับ ตัวระเบียงก็เดี๋ยวผมพาไปชมคร่าวๆนะครับตอนนี้ก็เอาของลงมาหมดแล้วนะครับ เราถึงหน้างานตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ด้วยการเตรียมเตรียมของนะครับแล้วก็ เคลียร์พื้นที่นะครับต้องให้รถ เกรดมาปรับพื้นที่ใหม่นะครับ อันนี้ตัวระเบียงนะครับผม นี่นะครับตัวระเบียงหลายแยกออกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยเราปิดไม้ด้วยนะครับเพราะว่ามีฝนนะครับก็กันฝนเข้าในช่องระหว่างรอยเชื่อมนะครับก็ เดี๋ยวพอเวลาจะประกอบเราจะถอด ตัวครอบตรงนี้ออกนะครับแล้วก็พวกไม้นะครับก็จะเอาออก นะครับ พอประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับสำหรับตัวระเบียง แต่บ้านหลังนี้นะครับ ผมจะบอกว่า เวลายกขึ้นไปแล้วถึงแม้มีแต่ตัวเขาเองเขาก็ไม่ดูหลังเล็กนะครับ เนี่ยดูปกติเนี่ยถ้าถ้ายกเดียวๆแต่ตัวบ้านเนี่ยสองเมตรสี่สิบห้าสิบเนี่ย ต้องถือว่าโดดพอสมควรนะครับ แต่หลังนี้เขา ค่อนข้างจะยาวนะครับแปดเมตร ก็เลยทำให้โดยรวมของเขา ดูใหญ่นะครับ ยังไม่โดดนะครับผม แล้วก็คิดว่าถ้าประกอบตัวระเบียงเข้าไปเนี่ย ตัวเขาจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีบันไดหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะยังไม่เห็นรูปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม มาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า อาองค์รวมนะครับ เวลาประกอบเสร็จเป็นยังไงนะครับผม ก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา ผมจะพามาดูอีกทีว่าประกอบแล้วรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการเก็บงานนะครับ วันนี้เป็นการประกอบโครงสร้างนะครับ ให้แน่นหนา นะครับ ผมยึดน็อต เทปูนเสานะครับ ให้เรียบร้อยเลยวันนี้นะครับ ก็หลุมตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ดูทีมงานก่อนนะครับ ว่าหลุมเราขนาดได้หรือยังนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ